สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็SET Index ก็เริ่มมีลักษณะของการเกิด technical rebound ขึ้นไปละ แม้มันจะยังปิดแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ผมคิดว่าตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มดีมากขึ้นเยอะละนะครับ เพราะว่าการที่มันเริ่มเข้าสู่เขต panic sell เนี่ยนะครับ มันทำให้เวลาเกิดการ rebound เนี่ย มันจะเกิดการ rebound แบบค่อนข้างจะแรงละนะครับ เราลองสังเกตนะครับว่าในกราฟราย 30 นาทีเนี่ยนะครับไอ้ สองแท่งเมื่อวานเนี่ยก็ถือว่าขึ้นได้ดีเลยแหละนะครับในช่วงเช้าเพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูในเดือนนี้เนี่ยปกติเวลา เร่งตัวขึ้นมาเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นแบบเขียวยาวๆขนาด2แท่งติดๆด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าจุดที่มันไปทำให้ SET Index เนี่ยติดเมื่อวานเนี่ยก็คือเส้นตัวของ downtrend เหมือนเดิมนะครับแล้วตอนที่มันปรับตัว ขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปเร็วไปหน่อยนะครับเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยคือมันเปิด gap ขึ้นไปเลยนะครับเวลามันเปิด gap ขึ้นไปเลยแล้วภาพใหญ่เนี่ยมันยังเป็น sideway down เนี่ยมันก็เลยมีโอกาสที่เซ็ตเนี่ยมันจะถอยลงมาปิด gap ได้นะครับเราจะเห็นว่า gap เนี่ยที่เปิดคือประมาณ 1296 นะครับก็ขึ้นไปชนด้านบนนะครับไม่ผ่านแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ปิด gap นะครับเราก็มองภาพไปคล้ายเดิมนะว่าตอนนี้มันก็ยังเล่นภาพลักษณะของ technical rebound ได้อยู่นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดตรง gap เนี่ยมันยืนได้เนี่ยมันจะเป็นการยก low ให้สูงขึ้นนะครับก็ในภาพรวมก็มองการฟื้นตัวเหมือนเดิมนะครับส่วนจะฟื้นตัวได้ดีแค่ไหนเนี่ยเราต้องมาดูเส้น downtrend เส้นนี้นะครับถ้าเกิดผ่าน downtrend เส้นนี้ได้เนี่ยภาพของการฟื้นตัวเนี่ยมันจะดีมากขึ้นนะครับก็จะมองว่าแนวต้านคือประมาณ1306นะครับถ้าเกิดผ่านตรงนั้นได้เนี่ยถึงจะเริ่มแบบเปิดภาพของการขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ มาที่ภาพของ SET50 Index Future นะครับสำหรับ Future ก็คล้ายๆกันนะครับมันก็ไปชนตัวของเส้น downtrend นะครับแล้วก็ย่อลงมาเนื่องจากว่ามันเปิด gap เหมือนกันเลยนะครับดังนั้นไอ้ช่วงที่ตลาดเป็น sideway down เนี่ยเวลาเปิด gap เนี่ยคืออย่าไปตื่นเต้นมากนะส่วนใหญ่มันจะเป็นการเปิดแล้วก็ถอยลงมาปิดนะเมื่อวานเนี่ยเราเลยบอกว่า future เนี่ย wait and see ไปก่อนแล้วกันนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมว่ามันพอเก็งกำไรได้บ้างละสำหรับตัวของ future นะครับเพราะว่าเปิด gap ขึ้นไปนะครับชนเส้น downtrend ไม่ผ่านถอยมาปิด gap ผมว่าประมาณโซน 800ถึง802เนี่ยก็เป็นจังหวะในการเปิด long ได้นะครับถ้าเราเปิด long บริเวณช่วงนี้นะครับเราจะมองเป้าหมายคือการ ผ่านทุกเส้น downtrend line เนี่ยนะครับขึ้นมาแถวประมาณ 1,812 ถึง 814 แถวช่วงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น โซนของแนวต้านนะครับคือภาพง่ายๆคือ ถ้าขึ้นเนี่ยนะครับเราก็กะหวังสักประมาณ10 จุดนะครับแต่ถ้าเกิดลงนะครับถ้าเกิดลงเราจะเผื่อ error ตรง low ไว้นิดนึงนะครับอาจจะมา stop loss แถวประมาณช่วง 795 นะครับฟิวเจอร์ตอนนี้อาจจะเริ่มพอเล่นได้บ้างนะแต่ถ้าถามผมว่าผมยังชอบให้เล่นหุ้นรายตัวหรือว่าให้เล่นฟิวเจอร์มากกว่าช่วงนี้จริงผมก็ยังชอบให้เล่นหุ้นรายตัวมากกว่านะครับแต่ว่าฟิวเจอร์มันก็ตอนนี้ก็อาจจะพอเล่นแบบ สั้นๆได้นะครับก็ถือเป็นทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับ มาที่ราคาทองคำนะครับทองคำช่วงนี้จะเห็นว่า ขึ้นวันลงวันสลับกันนะครับก็คือเดี๋ยวเขียวเดี๋ยวแดงนะครับมันก็เป็นภาพที่เป็นลักษณะของ sideway แหละสำหรับตัวของราคาทองคำนะครับแนวต้านด้านบนนะครับ 2,340 นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนของแนวต้านนะครับส่วนโซนแนวรับก็แถวประมาณ 2,300 นะครับเมื่อวานก็ถอยลงมาใกล้ๆนะครับก็เกิดแรงซื้อกลับขึ้นมานะครับก็จะมีแนวต้านที่ 2,340 สำหรับตัวทองคำ ส่วนราคาน้ำมันนะครับก็เบรกเส้น200ขึ้นมานะครับเมื่อวานนี้ยังขึ้นได้ต่อคือจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมีจังหวะที่ถอยลงมา test เส้น200อีกทีหนึ่งเพื่อจะย้ำฐานก็จะเห็นว่าถอยลงมา test แล้วมันก็พยายามยืนได้นะครับก็ทำให้ตัว downtrend channel เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นการเบรกจริงสูงขึ้นสำหรับตัวของราคาน้ำมันนะครับ ส่วนแนวโน้มของค่าเงินนะครับ USD JPY คล้ายๆเดิมนะถ้ายังไม่ทะลุ high ตรงนี้เราคิดว่าอาจจะมีจังหวะแบบแข็งค่ากลับลงมาได้นะครับค่าเงินบาทก็เหมือนเดิมนะครับกรอบก็ชัดเจนนะครับแนวต้านคือ แถวประมาณช่วง 36.9 นะครับแนวรับ 36.3 นะครับส่วนค่าเงินยูโรดอลลาร์นะครับอาจจะมีฟื้นขึ้นมานะครับแต่ถ้าฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีแนวต้านสั้นๆคือแถวเส้น200เหมือนเดิมสำหรับยูโรดอลลาร์ เรามาดูที่ภาพของ Sector Rotation กันต่อนะครับสำหรับภาพ Sector นะครับ ก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับกลุ่ม Healthcare เนี่ยก็มีโอกาสจะวนมาที่โซนของ Leading ได้มากที่สุดแต่เมื่อวานเนี่ยหุ้นมันก็ ไม่ได้ perform เท่าไหร่นะครับอย่างตัวที่เราแนะนำคือ BCH นะครับก็หลุด low ไปนะครับเวลามันหลุด low เนี่ยยังไงก็ต้อง stop loss นะครับคือเวลาเราเล่น technical rebound เนี่ยก็ต้องมีวินัยด้วยนะครับว่าถ้าเกิดหลุด low ก็ stop ไปก่อนถ้ามันกลับมายืนได้โอเคเราค่อยกลับมาซื้อใหม่นะครับส่วนกลุ่มที่มีโอกาสจะวนเข้ามาในโซน leading ได้กลุ่มอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นพวก commerce นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมีหุ้น commerce 1ตัวมาคุยกันด้วยนะครับ โอเคมาที่หุ้นแนะนำกันเลยดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกเนี่ยเป็นตัวของ อิชิตันนะครับสำหรับอิชิตันนะครับอาจจะมีจังหวะที่ดึงหลุดต่ำกว่าเส้น200ลงไปตอนวันที่13นะครับคือเวลาหลุดเส้น200เนี่ยมันก็ไม่ค่อยน่าซื้อหรอกนะเพราะว่ามันก็เราก็ต้องระวังความเสี่ยงไว้ก่อนแหละถ้าเกิดหลุดเส้น200มันถ้ามันเปลี่ยนมาเป็นขาลงขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจจะลงลึกได้ แต่ถ้ามันแบบหลุดไม่จริงแล้วมันกลับมายืนเหนือเส้น200ได้เนี่ยก็จะเป็นจังหวะในการซื้อกลับนะครับก็ดูเหมือนคล้ายๆกับรอบก่อนหน้านะครับคือรอบก่อนหน้าเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนไปดูแถว ช่วงเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับมันก็จะมีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้คือมีจังหวะที่แบบหลุดลงไปก่อนนะครับแล้วก็ฟื้นกลับขึ้นมาเนี่ยเวลายืนได้เนี่ยก็เข้าสู่ขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับดังนั้นตอนนี้เริ่มกลับมายืนเหนือเส้น200ได้อีกครั้งก็เลยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับแนวรับคือ 16.6 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 16.3 นะครับเป้าหมายคือ 17.3 แล้วก็ 17.8 สำหรับตัวของอิชิตันนะครับ stop loss คือ 16.3 นะครับถัดมาเป็นตัวของ BANPU นะครับสำหรับ BANPU เนี่ยเราคุยไปสัปดาห์ที่แล้วทีนึงนะครับว่าถ้าเกิดเรามองหุ้นในระยะกลางเนี่ยนะครับ BANPU เนี่ยถือเป็น1ใน2ตัวที่เข้าเงื่อนไขนะครับก็คือภาพระยะกลางเนี่ยในกราฟรายสัปดาห์เนี่ย BANPU เนี่ยได้ละนะครับตอนนี้เรามาดูในกราฟรายวันกันบ้างนะครับว่ากราฟรายวันมันต้องเป็นยังไงถึงจะ confirm ภาพรายสัปดาห์ที่มันเป็นบวกนะครับ ก็มาดูที่เส้น downtrend นะครับสำหรับตัวของ BANPU นะครับคือ BANPU เนี่ยหลุด low ลงมานะครับแล้วก็จะฟอร์มเส้น downtrend ตรงนี้กดลงมาเรื่อยๆนะครับสัญญาณบวกของกราฟรายวันเนี่ยตอนนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณบวกอ่อนๆคืออย่างน้อยตอนนี้นะครับราคาเนี่ยเริ่มยืนไม่หลุด low เดิมนะครับก็คือก่อนหน้านี้ตอนแถววันที่17เนี่ย เซ็ตมันหลุด low ลงไปแต่ BANPU เนี่ยเริ่มยืนไม่หลุด low เดิมนะครับเราก็เลยต้องโฟกัสกับเส้น downtrend line เส้นนี้นะครับถ้าเกิดมีการเบรกผ่านเส้น downtrend line ขึ้นมาได้เนี่ยก็จะเป็นการ confirm ภาพการกลับตัวสำหรับตัวของ BANPU นะครับก็แถวเลขกลมๆคือ5บาทนะครับถ้าผ่านได้ก็เป็นสัญญาณบวกนะครับ สำหรับแนวรับวันนี้คือ 4.86 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 4.76 เป้าหมายคือ 5.25 นะครับก็คือ low เดิมที่มันหลุดมาเนี่ยปกติมักจะเป็นเป้าหมายแรกของการฟื้นตัวของหุ้นที่มันอยู่ในโซนต่ำนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ VGI นะครับสำหรับตัวของ VGI นะครับ มันก็อยู่ในโซนค่อนข้างจะต่ำแล้วล่ะนะครับแล้วก็ตัวของ candlestick นะครับก็เป็นลักษณะของ hammer นะครับเราก็เลยคิดว่า VGI ก็มีโอกาสจะเล่นรอบ technical rebound ขึ้นมาได้ แนวรับคือ 1.28 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 1.24 นะครับแล้วก็เป้าหมายคือ 1.36 แล้วก็ 1.42 สำหรับตัวของ VGI นะครับก็คือโซนต่ำแล้วก็มี hammer เข้ามาช่วย เรามาดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยกันนะครับสำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยก็จะเป็นตัวของ TTA นะครับสำหรับตัวของ TTA เหตุผลที่เรากลับมาแนะนำซื้ออีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าราคาเนี่ยมันถอยลงมาในแนวเบรกเดิมแล้วมันยืนได้ไม่หลุดนะครับ แนวเบรกเดิมคือ 7.3 นะครับสังเกตเนี่ยตรงนี้คือแนวต้านเดิมนะครับเบรกขึ้นไปนะครับแล้วตรงนี้มัน ย่อลงมานะครับคือย่อลงมาเสร็จปุ๊บไม่หลุดเราก็เลยยังคิดว่ามันเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ แนวรับคือ 7.45 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 7.3 เป้าหมายคือ 7.85 แล้วก็ 8.1 นะครับเดี๋ยวผมขอเทียบตรงนี้ให้ดูนิดนึงแล้วกันว่า ทำไมตอนที่มันย่อลงมาเนี่ยนะครับเราถึงเลือก TTA นะครับเราไม่ได้เลือกตัวของ PSL เพราะว่าไอตัวของ PSL เนี่ยตอนที่มันย่อลงมาเนี่ยมันเป็นการย่อแบบมี divergence นะครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูตัว TTA เนี่ยเราจะเห็นว่า มันไม่ได้มี divergence นะครับดังนั้นตัวที่แบบย่อมาแล้วมันไม่ได้มี divergence เนี่ยเวลาพักลงมาเนี่ยโอกาสในการ เด้งเนี่ยนะครับมันก็เลยจะมีสูงกว่านะครับก็เลยเลือกเป็นตัวของ TTA มานะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัวของKLINIQ นะครับเป็นตัวของ KLINIQ สำหรับ KLINIQ จริงมันมองได้ 2 แบบนะครับเราอาจจะมองว่าเป็น pullback ก็ได้คือถอยลงมาที่เส้น 20 วันแล้วยืนได้ไม่หลุดเนี่ยเราก็ซื้อได้นะครับแต่จริงๆการที่มันยืนเส้น 20 วันได้ไม่หลุดเนี่ยมันมี pattern หนึ่งเนี่ยที่เป็นตัวประกอบสำหรับ KLINIQ ก็คือ pattern ของ symmetrical triangle นะครับก็คือถ้าเกิดเราเล่นแบบ symmetrical triangle เนี่ยคือดูแนว break out ไว้ที่ 42 บาทนะครับเพราะถ้าเกิดมันเบรกผ่าน 42 บาทได้เนี่ยก็จะเป็นการ confirm ภาพเชิงบวกเป้าหมายคือ 43.5 แล้วก็ 44.5 นะครับแนวรับก็แถวนี้นะครับ 41.5 stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 40.75 สำหรับ KLINIQ นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวของ BJC นะครับก็อย่างที่เราคุยไปว่า Commerce มันก็ดูเริ่มฟื้นจากพวก lagging มา improving นะครับแล้วก็อาจจะ ลุ้นแบบวนไปโซน leading ได้นะครับเราก็ เลยไปดูมาว่าตัวไหนยังอยู่ในโซนต่ำๆนะครับก็ไปเจอตัวของ BJC นะครับจะเห็นว่า BJC เนี่ยมันแตะกรอบล่างของ Down 10 Channel ไปแล้วนะครับแล้วก็เริ่มยืนได้ดีแล้วนะครับเริ่มยืนได้ดีแล้วดังนั้นเราเลยคิดว่ามีโอกาสจะฟื้นตัวจากโซนด้านล่าง แนวรับคือ 21 นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า 20.5 เป้าหมายคือ 21.9 แล้วก็ 22.6 สำหรับตัวของ BJC นะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นแนะนำทั้งหมดในช่วงเช้านี้นะครับเดี๋ยวถัดมาเราก็มาคุยกันที่ตัวคำถามนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับคำถามตัวแรกนะครับเป็นตัวของ Secure นะครับก็ Secure ฟื้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือตอนแรกเราคิดว่าปิดแก็บเสร็จปุ๊บเนี่ยน่าจะเกิดการฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับแต่ได้เห็นว่าการฟื้นตัวเนี่ย ฟื้นไปแล้วไปชนแถวประมาณช่วง 15.9 นะครับแล้วก็ถอยกลับมานะครับก็ปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นก็อาจจะต้องระวังนิดนึงถ้าเกิดมันถอยจนหลุดต่ำกว่าเส้น200วันอย่างเงี้ยก็ยังไงต้อง stop loss ก่อนสำหรับตัวของ Secure นะครับ ถัดมามาดูตัวของ Jazz นะครับก็ Jazz รอบล่าสุดเนี่ยเราให้ระวังตอนที่มันเริ่มหลุดต่ำกว่าเส้น 20 วันนะครับเพราะก่อนหน้าเนี่ยมันขึ้นไปแล้วมันทำ new high ไม่ได้แล้วก็เลยต้องระวังตอนหลุดเส้น 20 นะครับหลุดเส้น 20 เสร็จปุ๊บมันก็เลยโดนขายนะครับแต่ถามว่ามันขนาดขาลงไหมผมว่ามันก็ไม่น่าขนาดขาลงนะครับมันน่าจะเป็นแค่ sideway มากกว่าเวลาเป็น sideway เนี่ยแล้วเริ่มเข้าใกล้กรอบล่างเนี่ยอาจจะเริ่มพอเก็งกำไรได้นะครับใกล้ๆตรง3บาทเนี่ยหรือประมาณ 2.9 เนี่ยตรงนี้จะเป็นโซนแนวรับสำหรับตัวของ Jazz นะครับ มาที่ตัวของ CGH นะครับ CGH สำหรับตัวของ CGH เนี่ย ยังถือว่าเป็นการย่อขึ้นอยู่ไหมก็โดยรวมก็ยังถือว่าเป็นการย่อขึ้นได้อยู่นะครับเพราะว่ามันมีการ เกิด Golden Cross ขึ้นมาตรงนี้นะครับดังนั้นเวลามันเกิด Golden Cross ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันย่อไม่ต่ำกว่าเส้น200เนี่ยยังถือว่าเป็นการย่อขึ้นได้อยู่นะครับ สำหรับ CGH ถัดมามาดูตัวของ KTC บ้างนะครับสำหรับ KTC เนี่ยผมยังไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับคือผมจะ ค่อนข้างจะชอบหลีกเลี่ยงหุ้นที่มันแบบ จ่อๆแถวโลเดิมนะครับเพราะว่าเวลาสังเกตว่าหุ้นที่แบบลงมาแรงๆเนี่ยในช่วงปีที่แล้วหรือปีนี้นะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นหุ้นที่แบบจ่อๆโลเดิมแล้วแบบย้ำหลายๆรอบแล้วสุดท้ายเวลามันหลุดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ไหลลงได้แรงกว่านะครับคือถ้าเกิดยืนได้เนี่ยมันก็ฟื้นแต่ว่ามันฟื้นไม่แรงนะครับเวลาถ้ายืนได้ฟื้นไม่แรงแต่ถ้าเกิดหลุดเนี่ยไหลลงมาแรงกว่าก็แปลว่า downside มากกว่า upside นะครับดังนั้นตัวของ KTC เนี่ยถึงแม้จะยืนที่แนวรับเนี่ยแต่ผมคิดว่าไม่ได้น่าเก็งกำไรเท่าไหร่นะครับ มาที่ XO นะครับสำหรับ XO ตอนนี้ก็เริ่มถอยกลับมาที่เส้น 200 วันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ายังไม่หลุดก็ยังพอเล่นได้นะครับแต่การฟื้นตัวเนี่ยถ้าเกิดเราจะลุ้นแบบฟื้นให้มันดีๆเนี่ยมันต้อง break ผ่าน downtrend channel ให้ได้ก่อนนะครับให้ break ผ่านตัวของ downtrend channel นี้ให้ได้ก่อนเพราะถ้าเกิดมัน break ผ่าน downtrend channel ได้เนี่ยผ่าน 30.25 ได้เนี่ย ไอ้ที่มันเป็น downtrend channel เหนือเส้น 200 วันเนี่ยเราจะเรียกว่ามันคือ bull flag นะครับดังนั้นถ้าเล่น safe เนี่ยรอ break ผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนให้เป็น bull flag แล้วก็ค่อยเล่นนะครับแต่ถ้าเกิดใครแบบอาจจะเล่นสั้นๆตามกรอบก็คือรับเส้น 200 ขายกรอบบนอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ XO นะครับแต่ผมคิดว่ารอเล่นแบบ break ดีกว่านะครับน่าจะ safe มากกว่า โอเคถัดมาเป็นตัวของ TEGH นะครับ TEGH ก็ถือว่าขึ้นมาได้ดีเลยนะครับสัญญาณบวกรอบที่แล้วเนี่ยโหถือว่า ดีมากนะครับเพราะตอนเบรกเส้น 200 วันมาเนี่ยแล้วเราเจอกันในช่วงบ่ายใน chart perspective นะครับว่าเบรกตรงนี้มาเนี่ยน่าจะไล่ตามขึ้นไปนะครับแล้วราคาก็ขึ้นไปค่อนข้างแรงมากทะลุ high เดิมด้วยซ้ำนะครับแต่ตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงของการแกว่งสะสมกำลังแหละนะครับในช่วงแกว่งการสะสมกำลังเนี่ยเราก็จะมองกรอบบนที่4บาทนะครับส่วนโซนแนวรับเนี่ยอาจจะต้องแบ่งเป็นโซนๆนะครับ 3.56 อาจจะเป็นโซนแรกนะครับอีกโซนหนึ่งคือเส้น 20 วันที่ประมาณ 3.36 สำหรับตัวของ TEGH นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ EA นะครับ EA เหมือนเดิมนะครับคือตอนนี้เรายังมองว่าเราต้องรอจนกว่ามันจะออกมาจากเขตของ oversold นะครับถ้ายังออกจากเขต oversold ไม่ได้เนี่ยกราฟมันจะยัง ไม่ค่อยดีนะครับควรรอออกจากเขต oversold ดีกว่านะครับ ถัดมาเป็น SCB นะครับ SCB มันจะถือเป็นกรอบของ sideway นะครับกรอบก็ ค่อนข้างชัดนะครับสำหรับ SCB แนวรับ103นะครับแนวต้านแถวประมาณ 108.5 แถวนี้สำหรับ SCB นะครับตรงนี้กลางๆนะครับอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องรอให้มันแบบแตะกรอบล่างอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ ถัดมาเป็นตัวของ PTT เป็นตัวของ SCGP นะครับสำหรับ SCGP เนี่ยตรงนี้มันคือโซนล่างแล้วแหละนะครับมันคือโซนล่างแล้วแหละนะครับปัญหาคือเรื่องของการ กลับตัวของ candlestick นะครับจริงวันก่อนหน้าเนี่ยวันที่17เนี่ย candle มันก็เริ่มพอเป็นการกลับตัวแหละแต่ว่ามันเป็นการกลับตัวที่แบบยังไม่ได้เป็นแท่งเขียวนะครับวันนี้เราอาจจะรอดูต่อก็ได้นะครับถ้าเกิดวันนี้เป็นการกลับตัวแล้วเป็นแท่งเขียวตอนแถวราคาปิดเนี่ยผมว่า GPSC เนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับรอดูใกล้ๆปิดแล้วดู candlestick ไปนะครับ มาดูที่ RCL บ้างนะครับ โอเคสำหรับตัว RCL เนี่ยถามว่าแถวเนี้ยเป็นโซนแนวรับไหมมันก็เป็นโซนแนวรับแหละนะครับแต่ถ้าเกิด ผมไปเทียบกับตัวของ TTA ที่เราเลือกมาแนะนำเนี่ยเราเห็นว่าตัวของ RCL เนี่ยมันจะมีจุดอ่อนตรงที่ว่ามันไปเกิด bearish divergence นิดหนึ่งนะครับเราก็เลยชอบตัว TTA มากกว่านะครับแต่ก็จริง RCL ก็แตะแนวรับไปละแล้วก็กำลัง rebound นะครับแนวต้านก็ประมาณ 28.5 หรือ 29 นะครับส่วนแนวรับก็ 26 นะครับเมื่อวานขึ้นแรงเนี่ยผมไม่ได้บูขนาดจะต้องแบบไล่ตามนะครับสำหรับตัวของ RCL มาที่ STPI ดีกว่านะครับสำหรับ STPI เนี่ยเป็นหุ้นที่เราคาดหวังเรื่องของการ break out มากนะครับแต่สุดท้ายก็ดูเหมือนว่าจะเบรกไม่ไหวอีกแล้วนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาดังนั้นตอนนี้ต้องรอดูแถวประมาณ 3.1 หรือ 3.08 แถวเนี้ยนะครับถ้าเกิดหลุดก็ต้องยอม stop loss ก่อนนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยตอนนี้มันเริ่มกลับมายืนเส้น200วันเนี่ยเราอยากให้มันยืนแถวๆนี้ให้ได้เพื่อจะรอเส้น20เนี่ยตัดเหนือเส้น200แต่ตอนนี้มันก็หลุดต่ำกว่าเส้น200ลงมานะครับดังนั้นตอนนี้เป็นช่วงของการเฝ้ารอดูว่าต้อง stop loss ทิ้งหรือเปล่าสำหรับตัวของ STPI นะครับ ส่วน TFEX ถ้าเปิดโดด follow ได้ไหมไม่ควรนะครับคือตอนนี้เราจะเห็นว่า ช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเกิดพวก TFEX เปิดกระโดดเนี่ย เวลาขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็มักจะไปติดแนวต้านนะครับก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เหมาะกับการ follow ขนาดนั้นนะครับในช่วงนี้ ถัดมาเป็นตัวของ JMT นะครับสำหรับ JMT รอบที่แล้วเนี่ย ดีนะครับที่เราให้ซื้อตรงแถวช่วงนี้นะครับตอนนี้ย่อลงมาเนี่ยผมก็ยังมองว่าประมาณ15ต้นๆเนี่ยเป็นแนวรับแหละนะครับแต่ก็อยากให้เห็นการกลับตัวที่มันชัดๆนิดนึงสำหรับ JMT นะครับก็รอเข้าซื้อตามแถวช่วงนี้ได้เลยนะครับถ้ามีอยู่ด้านบนก็ถือก่อนก็ได้นะครับ มาที่ตัวของดูโฮมนะครับดูโฮมใจเย็นๆดีกว่านะครับเพราะว่ามันเพิ่งหลุดเส้น200วันลงมานะครับผมอยากเห็นมันยืนทำฐานนิ่งๆแถวประมาณช่วง 9.5 ก่อนแล้วก็ค่อยเข้าซื้อนะครับ ส่วน KCE นะครับ KCE ก็กรอบเดิมนะครับก็คือเราให้แนวรับคือจุด breakout คือ 42.5 แถวนี้นะครับแล้วก็แนวต้านคือ 45 ซึ่งเป็น gap ด้านบนสำหรับ KCE นะครับส่วน BTS นะครับ BTS ตอนนี้อาจจะหลุด low ลงมาแต่ว่าการหลุด low ลงมาแบบนี้ผมคิดว่ามันเริ่มมีโอกาสจะเป็น false break ถ้าเล่น BTS เนี่ยให้ตีเส้นตรงนี้ไว้เลยนะครับประมาณ 4.56 เนี่ยถ้าเกิดพลิกกลับมายืนได้เนี่ยซื้อได้นะครับแล้วใช้ low ของเมื่อวานเนี่ยเป็นจุด stop loss ไปเลยสำหรับตัวของ BTS นะครับให้รอเล่น false break ไปนะครับ ส่วน CBG ผมก็ยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะมันหลุดเส้น 20 วันลงมานะครับคือเพื่อนในกลุ่มมันของ OSP อย่าง OSP เนี่ยมันไม่หลุดเส้น 20 หรือหลุดเส้นมันไม่หลุดเส้น up trend นะครับแต่ว่าตัวของ CBG เนี่ยมันหลุดลงมานะครับดังนั้นกราฟมันเลยเป็นรอบของการพักตัวอยู่แต่คิดว่า 65 เนี่ยก็เริ่มพอลุ้นเป็นแนวรับสำหรับตัวของ CBG นะครับ มาที่ตัวของ TLI นะ TLI ตอนนี้ มันถือเป็นหุ้นตระกูลที่มันหลุดโลมาอยู่นะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันหลุดโลตรงนี้ลงมาอยู่นะครับแล้วมันเพิ่งหลุดมา ไม่นานนะครับจะเห็นว่าปกติถ้าหุ้นแบบที่มันแบบหลุดโลลงมาแรงๆเนี่ยเรามักจะรอแบบเป็นเกือบเป็นเดือนแหละนะครับเพื่อรอการทำฐานนะครับ TLI ก็คือยังคงต้องรอการทำฐานอยู่มากกว่านะครับ เซ็ตเคียวเราคุยไปแล้วนะครับถ้าหลุดเส้น200คือยังไงก็ต้องยอมก่อนนะครับ สำหรับตัวของวา Premium Growth REIT นะครับแถวนี้ผมว่ามันก็เป็นโซนแนวรับเหมือนเดิมนะเพราะช่วงหลังนี่มันก็เริ่มเกิดลักษณะของตัว Divergence ไปแล้วเหมือนกันนะครับดังนั้นก็คิดว่ามีโอกาสจะฟื้นมากกว่านะครับ ส่วน TCAP นะครับ TCAP ก็ถอยลงมาในโซนของแนวรับละนะครับประมาณใกล้ๆตรง46 บาทนะครับดังนั้นแถวนี้ก็คิดว่ารอซื้อได้แหละนะครับถ้าจะเอาชัวร์คือใกล้ๆ46 บาทเนี่ยถ้ามีพวก candle กลับตัวพวก hammer อะไรเกิดขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะยิ่ง confirm มากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิด hammer อะไรแถวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ bullish divergence ด้วยนะครับก็อาจจะถ้าเอา safe ก็คือรอการกลับตัวนิดนึงก็ได้นะครับ ถัดมาที่ตัวของ Top Thai Oil นะเมื่อวานนี้เราคุยไปคือชนเส้น200เนี่ยไม่อยากให้ซื้อตามนะครับแต่ถ้าเกิดลงมาปิด gap เนี่ยให้ซื้อได้นะครับก็คือแนวรับยังอยู่ที่ 51.5 เหมือนเดิมนะครับส่วนแนวต้านก็แถวประมาณใกล้ๆตรง53 54 เหมือนเดิมสำหรับไทยออยล์นะครับเดี๋ยวขอตัวสุดท้าย ละกันนะครับเป็นตัวของ PRTR นะครับ สำหรับ PRTR ตอนนี้อาจจะเริ่มเป็น sideway นะครับรอบที่แล้วที่เราให้ซื้อตรงเส้น 20 วันเนี่ยมันไม่ผ่านตัว high เดิมนะครับดังนั้นภาพตอนนี้ จากเดิมที่เรามองเป็น sideway up เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น sideway แบบนี้นะครับแนวรับคือประมาณ 4.52 นะครับแล้วก็แนวต้านก็ใกล้ๆตรง 5 บาทนะครับสำหรับ Set 50 นะครับตอนนี้ที่เรายังใช้ตัวของ Series M อยู่นะครับเนื่องจากว่าเราให้เป็นลักษณะของการเก็งกำไรแบบช่วงสั้นๆนะครับแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นตัวของ Series U แล้วนะครับสำหรับภาพเทคนิควันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยอัปเดตกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจ yuanta ที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ